สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HopeHub Channel นะครับสำหรับใครที่สงสัยอยู่ว่าแบนเนอร์ใน patch 3.0 นั้นจะมีตัวละคร 4 ดาวเป็นตัวอะไรบ้างวันนี้เราไปดูกันเลยครับประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าแบนเนอร์ใน 3.0 นั้นจะมีตัวละคร 5 ดาว 2 ตัวพร้อมกันก็คือ ตัวที่ 1 ก็เป็นทินารีนะครับ ย่างก้าวในแดนไพร คนที่ 2 ก็จะเป็นจงหลีผู้พเนจรแห่งแดนมนุษย์ ส่วนตัวละคร 4 ดาวที่จะมาพร้อมกันก็จะเป็นคอเล่นะครับ ตัวละครธาตุไม้ตัวใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยทีเดียว แล้วก็ตัวละครเทพๆอย่างฟิเชลนะครับ ซึ่งเพิ่งมีอีเวนต์เป็นของตัวเองมานะ แล้วก็ดิโอนานะครับ น้องแมวใส่โล่แล้วก็ฮีลธาตุน้ำแข็งของเรานั่นเอง เรียกได้ว่าคราวนี้นะครับ เป็นแบนเนอร์ครั้งแรกเลยก็ได้มั้งนะ ที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ ที่ตัวละคร 5 ดาวและ 4 ดาวเนี่ย เป็นตัวละครที่ใช้ธนูทั้งหมดเลยนะ ใช่ไหมเผื่อใครยังไม่สังเกตนะครับ เป็นโบอิมแพกนะครับ ฟิกก็ใช้ธนูดิโอนาก็ใช้ธนู คอลเล่ก็ใช้ธนูนะครับ ที่นารีก็ยังใช้ธนูอีก และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจงหลีถึงก้าวมาที่แบนเนอร์นี้นะครับ เพราะว่าโล่อันแสนอบอุ่นและหนาของคุณปู่จงหลีเนี่ยจะปกป้องนักธนูสาวทั้งหลายเอาไว้ได้นะครับ แบนเนอร์นี้ก็จะมีเวลาตั้งแต่หลังอัปเดต 3.0 ก็คือวันที่ 24 นะ ถึงวันที่ 9 กันยายนเลยนะครับ ส่วนตัวอาวุธก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของทินารี Hunter Pass แล้วก็อาวุธประจำตัวของจงหลีก็คือ Vortex Vanquisher อาวุธ 4 ดาวนั้นน่าสนใจมากเลยนะครับ มี Stringless ธนู ที่น่าจะใช้ได้ดีกับ Fischl สาย Aggravate ซึ่งเป็นปฏิกิริยาธาตุใหม่ที่เป็นปฏิกิริยาระหว่างธาตุสายฟ้ากับธาตุไม้นะ แล้วก็มีอาวุธตระกูลเฟโวเนียสถึง 3 อันเลยนะครับ เป็นหนังสือเวทแล้วก็ดาบเล็กกับหอก ซึ่งถ้าใครเล่นเกมนี้มานานพอสมควรก็จะรู้ว่าตัว support ทั้งหลายเนี่ย ถ้าให้ถือเฟโวเนียสไว้ในทีมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะจะสามารถฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนโดเบลนั้นถ้าใครโชคดีได้มา ก็คงจะต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นข่าวว่าโดริเนี่ยอาจจะใช้ได้ดีพอสมควรหรือเปล่านะ <laughs> ก็ต้องรอดูกันนะครับ โอเคครับ คิดเห็นยังไงกับแบนเนอร์นี้กันบ้าง อยากกดตัวไหน ไม่อยากกดตัวไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ HopeHub ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าว่างสักนิดนึงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ